วันนี้เราจะมานำเสนอตัวรถพรวนดินอเนกประสงค์นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ เจ็ดจุดห้า แรงม้าแบรนด์อายาลา นำเข้าโดยบริษัท เค เอ็น Capital นะครับ แต่หลักๆคือวันนี้เราจะมาโชว์ตัวนี้ครับ เป็นหัวหมูพลิกได้ครับ อ่าหัวหมูพลิกได้ตัวตัวนี้จะมีฟัน ตอนนี้เราเอียงอยู่นะครับอ่าเป็นเรียกว่าหัวหมูอเนกประสงค์สามารถโยกได้ ล็อกให้ตรง อ่าล็อกให้ตรง แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นหัวหมู พลิกซ้ายพลิกขวาได้หมดนะครับ ไปจะไปทางซ้ายหรือจะมาทางขวา อย่างนี้ได้นะครับ ก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาได้ อ่าอันนี้เรียกว่าหัวหมูอเนกประสงค์ ส่วนตัวนี้ก็โยกซ้าย เออโยกขวาแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วเราก็ล็อก อ่าอันนี้ครับ เขาก็จะไปทางนี้ แล้วส่วนตัวนี้เราจะพลิกไปท่าไหนก็ได้ แล้วเราก็แถกไปนะครับ ก็คือแถกอันนี้เราจะทำให้ดูนะครับว่าลักษณะการแถกก็จะเป็นเช่นนี้ หรือว่าเราจะโยกให้มันมาตรงนี้มาตรงกลาง แล้วเราก็ล็อก แล้วก็เอาหัวหมูเนี่ยจะพลิกไปทางไหนก็ได้ครับ แล้วเราก็ไถไปเรื่อยๆ อ่า นี่นะครับ ลักษณะการใช้งานก็อยู่ที่การเราปรับ ปรับชุดแฮนด์ ชุดแฮนด์ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ก็หมุนตรงนี้ปรับขึ้นปรับลง ก็เอาให้เราถนัดแล้วก็จับแล้วกดลงไปนะครับ ตัวส่วนตัวล้อ เรามีล้อเหล็ก เรามีล้อเหล็กแล้วเราก็มีล้ออที่เป็นยางตันจำหน่าย ส่วนยางตันจำหน่ายก็อ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะมีตัวยางตันที่เราอยู่ตรงนี้ อ่ายางจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้คือไม่ต้องใช้ลม แต่ส่วนที่ติดไปกับรถ อันนั้นคือเป็นตัวที่ใช้ลมนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด เก้า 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 นะครับ สมเจตนะครับ โทรได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณมากครับ